ความบาดหมางนี้เริ่มปะทุขึ้นในรายการ World Championship 2018 ในแมตช์นั้นมันเป็นเกมที่ตึงเครียดแบบสุดๆ จนในเฟรมที่ 19 รอนนี่วางสนุกอาลีคาร์เตอร์ และตอนที่อาลีคาร์เตอร์เดินมาแก้สนุกได้มีการปะทะระหว่างที่เดินสวนกันทำให้เหตุการณ์เริ่มระอุขึ้น โดยรอนนี่พูดสวนไปทันที นายเดินชนไหล่ฉันนะเดี๋ยวฉันจะเอาคืนบ้างละอาลีก็ได้ตอบกลับไปอย่างใจเย็นแบบกวนๆว่า ขอบคุณนะ นั่นเยี่ยมมากเลย ทั้งสองปะทะฝีปากกันอยู่สักพักจนกรรมการต้องเข้ามาห้ามและให้ดำเนินเกมต่อ และในแมตช์นั้นอาลีคาร์เตอร์ก็สามารถเอาชนะรอนนี่ไปด้วยสกอร์ 13-9 เฟรม แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้ถูกคลี่คลายลงแต่อย่างใด และแต่ละครั้งที่ทั้งสองต้องมาพบกัน บรรยากาศก็มักจะมาคุและตึงเครียดอยู่เสมอ อย่างในรายการ World Grand Prix 2020 ที่มีการสัมผัสข้อศอกที่ตึงจนผู้บรรยายต้องเอามา replay ดูอีกครั้ง และในรายการแชมเปี้ยนลีก 2022 ที่รอนนี่ตดออกมาหลังจากที่เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ได้ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ได้ดำเนินมาถึงจุดเดือดที่สุดอีกครั้ง ในรายการ The Masters 2024 รอนนี่สามารถพลิกกลับมาเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ จากที่โดนนำ6-3 เขาสามารถ comeback กลับมาและคว้าแชมป์ไปด้วยสกอร์ 10-7 เฟรม หลังจากจบเกม คาร์เตอร์ได้ออกมาวิจารณ์ว่ารอนนี่สั่งน้ำมูกลงพื้นเต็มไปหมด ซึ่งเขามองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสำหรับนักสนุกเกอร์อาชีพ รอนนี่ถึงกับเดือด เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า หมอนั่นมันมีปัญหา เขาต้องจัดการกับชีวิตตัวเอง หรือไปหานักจิตบำบัดซะ ผมทนไม่ไหวแล้ว คนอย่างหมอนั่นไม่ใช่คนที่น่าคบด้วยเลยด้วยซ้ำพร้อมกับชูนิ้วให้ไปหนึ่งทีนอก